ไม่ต้องพูด
สุนทรเทวัน
เห็นทีว่าข้านะ คงจะต้องปล่อยท่าน กลับคืนสู่เขมราชนคร เพราะข้านี้ไม่อาจลงดาบบันคอท่านได้ เพราะด้วยกฎของนักรบ แต่ท่านลองคิดดูนะอาริยัน ทุกคนที่แผ่นดินเขมราชนคร ฝากความหวังไว้กับท่าน เพื่อที่จะได้ปลดแอกออกจากบ่า หวังได้รับอิสรภาพกลับคืน แต่ในเมื่อท่าน ทำมันไม่สำเร็จ ท่านลองคิดดูนะ อารยัน
ทำไมวะ
ในเมื่อท่านทำมันไม่สำเร็จ ท่านเองนั้นคงจะต้องกลับไปพร้อมๆกับความอัปยศอดโศก และต้องไปเผชิญกับความผิดหวัง ของคนทั้งแผ่นดินเขมราชนครอย่างนั้น ท่านจะมีชีวิตอยู่ต่อไปยังไงกันฮะ อารยัน คนเราทุกคน มันไม่สามารถเลือกที่เกิดได้ แต่คนทุกคนเกิดมา มันสามารถ เลือกที่ตายได้
เทวัน
โยนดาบให้กับพระราชบุตร องค์อารยัน ราชบุตรแห่งพื้น
พระเทวัน
เขมรัตนคร
องค์จอมกษัตริย์อารยัน เมื่อถูกบีบคั้น อาฆา
โอ้ย
ต
อย่าไปฟังคำมัน
เทวันเขาหมิ่น ประมาทเราก็กษัตริย์ทมิฬ แต่เมื่อในมือเขาถือดาบ
ฟังมันพี่ครับ
แต่ทำไม ไม่จับ เราฆ่า เขาปักดาบ ไว้ตรงหน้า แต่เขา กับฆ่า เราด้วยลิ้น เขาใช้ลิ้น มาปราบ คมยิ่งกว่าดาบ แสนคม เท วันเขาด่าสาสม เขาใช้ คารม ตัดสิน เรา พาทหารมาตาย คิด อะไรให้อายที่สุด เมื่อฟัง คำด่าฟังแล้วสะดุด ชี วิทยุด สูญสิ้น
อย่าไปฟังมันพี่ค่ะ
ตอนนี้บรรพบุรุษ เขา คงจะพูดถึงเรา อีกพ่อแม่ ที่แก่เท่า เขา คงจะเฝ้า ทวิน โอต่อไปนี้รายเสือ ก็คงมีเหลืออีกแล้ว พอเสืองร้าย กับกลายเป็นแมวเราคงไม่แค้วคนหมิ่น ไม่ขอยึดถือดื้อแพง อยู่ใน ตำแหน่งจักรพรรดิ แล้วหยิบดาบ มาใส่พระหัตถ์
พงจะทำอะไรพี่ค่ะ
ทัพเทวะ
พงอย่านะพี่ค่ะ พง
แล้วหยิบดาบ มาใส่พระหัตถ์ ขอเป็นกษัตริย์ใจหิน ขอราแควน เขมรัก เรา คงไม่อาจ คืนกลับ เอาดาบจอ เอาขอรับ จะขอ ดับ แดดิน ไม่อยากจะปรากฏตัว ให้อายคนทั่วแผ่นดิน ไอ้คุณทัพเทวะ กูยอมรับว่ามึงเก่ง มึงไม่ใช้ดาบบั่นคอกูอะไร แต่คำพูดของมึง นั่นมันคงจะยิ่งกว่าดาบที่แสนคม ทิ่มแทงจิตใจของกูอารยันไปในสุด เมื่อกูเหยียบย่ำมาสู่สนามรบ เพื่อจะนำชัยชนะ กลับคืนสู่เขมรา แต่เมื่อกูรับการพ่ายแพ้ กูก็ไม่สามารถ ที่จะบากหน้ากลับเข้าสู่เขมรา ให้เราประชาราษฎรได้เหยียดหยามและดูหมิ่นนะ แต่ไอ้คุณทัพเทวะณเวลานี้ มึงชี้ทางตายให้กูอาริยะ สืบต่อไปในภายเบื้องหน้า กูอาริยะ จะเป็นผู้ที่ชี้ทางตายให้แกมึง มึงจงจำไว้ให้ดี จำภาพเหตุการณ์ที่กูอารยันเอาไว้ มันจะเป็นภาพเหตุการณ์สุดท้ายในชีวิตของมึง กูอารยัน จะขออยู่อย่างราชสีห์ กูจะไม่คิดหนีเยี่ยงสุนัข และกูจะขอสาปแช่งมึง ถ้ากูตกอยู่ในสภาพนั้น กูขอให้มึงตกอยู่ในสภาพนั้น ถ้าหากกูตายอยู่แบบนั้น กูขอให้มึงตายในแบบนั้นไอ้คุณทศเทวัน
โอ้ยอย่านะพี่ค่ะ อะไรยัง
ใช้ดาบเชือดคอตัวเองครับท่านผู้ชมที่เคารพ ดวงวิญญาณของพระองค์อารยันหลุดลอยออกจากร่างครับท่านผู้ชม
พี่ค่ะ
สร้างความตกใจกับทุกคนนะครับ